ต่อมาทำอะไรต่อดี research แต่ว่าผมลืม research เนี่ย ก็คือ Risk Monitoring System อันนี้คือ research ตอนแรกเราจะมี research ไม่มาก แต่เชื่อผมเถอะว่า หลังๆเนี่ย จะว่าไปผมต้องสร้าง แต่ที่ผมเคยเล่นมาผมรู้สึกว่าผมสร้าง training จริงก็ควรสร้างก่อน แต่ว่า research lab ผมยังสร้างไม่ได้นะ เพราะว่า tech ยังไม่พอ ฉะนั้นผมจะสร้าง ผมน่าจะสร้าง training ก่อน training มันทำให้เวลาที่เรากลับฐานเลย เราสามารถที่จะ อัพ เวลทหารไปด้วยได้ ซึ่ง เพราะเราต้องกลับฐานไม่ใช่ตอนนี้ก็อีกไม่นานเนี่ยแหละ เพราะว่า ยังไงคือเราต้องพาทหารไปพักเหนื่อยว่าง่ายๆทีนี้เราก็ไปสำรวจที่อื่นกันไป อันนี้จะเห็นไอ้วงสีเขียวคือเป็น auto scan โอเค อะไรเนี่ย อันนี้คือพวก Synedrion คือเป็น mission บอกว่า หยุดพวกโจรที่ขโมย research สำคัญไปปั๊มเวลพวกโจรกัน อันนี้คือมันแจ้งเตือนบอกว่ามันอันนี้มันแจ้งเตือนว่าไอเราพกพา item ไปไม่ครบ อันนี้มันบอกว่า หลักๆคือเราพก item แค่ แต่ผมว่าช่างมันเถอะ เอาไปก็ไม่ค่อยได้ใช้ช่วงแรกๆนะ โอเค ทีนี้ โอ้ยแบบนี้นี่หว่า <laughs> แบบนี้อีกแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นหน่อยคือ map ความซ้ำซากจำเจของ map นี่ผมว่า <laughs> น่า
Ready, willing, and able.
เอาเถอะ ผมจะเริ่มจากตัวที่ไม่น่าจะได้ไม่ได้ยิงใน turn นี้ก่อน นั่นคือ Heavy ผมจะเอา Heavy ไป spot ศัตรู
I'm on the move.
ยังไม่เจอใคร ยังไม่เจอใคร
I'm on the move.
ยังไม่เจอใคร
What's the plan?
เราค่อยๆเดินทีละก้าว
Easy enough.
ไม่เจอใครเลย
On the move.
ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่แถวไหน อาจจะอยู่แถวนี้ อาจจะอยู่แถวนี้ หรืออาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้ ไม่รู้เลย
Operative on the move.
แต่หลักๆคือผมเอาเดินมาข้างหน้า
Here I come.
มันคงจะไม่ถึงตายหรอกมั้ง
I'm going in.
อีกเรื่องหนึ่งคือเกมนี้ตายยาก XCOM เลือดมันเยอะกว่า แต่เราก็ฆ่ามันค่อนข้างยากกว่าด้วย If โอเค เราเจอหนึ่ง เราเจอสอง
Born again anarchist.
เราเจอสามสไนผมอยู่ไหน ใช้ทนายสอยได้ไหม ฟรีเอม มีโอกาสยิงโดนเยอะเลยนะ แค่ว่าจะยิงส่วนไหน โอเค อันนี้ที่ไอ้หนอนตะกี้มีแค่ส่วนเดียว แต่ว่า อันนี้มันมีหลายส่วน คือ ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบขึ้นมาจากหลายส่วนอ่ะเดี๋ยว ผมจะแบบ intro ให้คนที่ยังไม่รู้เรื่องเกมนี้ จะเห็นได้ว่า เนี่ยเลือดจริงๆมันอ่ะ140เราทำไงก็ได้ให้เลือดมันลดไป140คือมันตาย แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะลดส่วนไหน อย่างเช่น เรามีส่วนอะไรเนี่ย torso คือน่าจะ ขา เอ๊ะ ลำตัว ใช่ใช่ <laughs> อย่างลำตัวมันเนี่ย มันมีพลังชีวิตอยู่100พลังชีวิต100นี่คือต่อให้มันหมดแล้วเรายังยิงเข้าเลือดได้ต่อแต่ หมายความว่าถ้าเราลดพลังของ torso ได้หมดอ่ะ มันจะ เป็นเหมือนทำให้เกิดผลวิเศษ ซึ่งผลวิเศษมันจะแตกต่างไปแล้วแต่ละชิ้นส่วน ซึ่งไอ้ torso เนี่ยมีเกราะ20แต่เรามาดู ที่อื่นอย่างเช่นหัว หัวเนี่ยจะยิงแค่60ก็คือหัวมันก็แตกแล้ว มันก็จะโดน เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนโบนัส debuff อ่ะ ก็โดน debuff ไป แล้วก็armor ก็มีแค่18จะเห็นได้ว่า armor ไม่เท่ากัน armor คือเรายิงไม่เท่าไหร่ มันจะเอาหักลบ armor ก่อนแล้วค่อยเข้าเลือด ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะยิงจากที่ที่มันเกราะน้อยก่อน แต่ว่า อย่างไอตัวเนี้ย เกราะมันพอๆหมดเลย ฉะนั้นผมจะยิงแบบว่าเอาเน้นโดนก่อน อ่ะทีนี้ free aim แล้วพอเรา free aim มาดูอันเนี้ยส่วนหัว มันบอกว่า if disable ใช่ไหม if disable คือถ้าเราทำ damage 60 ใส่หัว หัวมันจะแตก แล้วมันจะทำให้ bleeding ก็คือเสียเลือดเทอละ10แล้วก็ will power -5 will power นี่คือถ้า will power มันทำต่ำมันจะ panic แล้วก็ max hit point -20 ด้วย ประมาณนั้น แต่หลักๆคือ ผมจะยิง ตัวมันก่อน โดนไหมเอาให้ มันโดนโอเคโดน
That'll show 'em.
ก็จะเห็นได้ว่ายิงเข้าไป90แต่ตัวไม่แตกใช่ไหมเนี่ยใช่ตัวมันเหลือเลือด10ก็ประมาณนั้น ไอ้ตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ละ ก็ไปไอ้นั่นมันอยู่ไหนเนี่ยโอเค ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็ยิงได้2ไอ้ตัวนี้มันเป็นทั้ง snipe ทั้ง assault เราจะเริ่มจากผมจะไม่ยิงหัวมันแล้วเนี่ย จะโดนเท่าไหร่ PM สักรอบดิ โอ้ยโดนขา ไม่โดนตัววะ โอ้ย spot ตัวเพิ่ม spot ตัวเพิ่ม เอ้นี่เป็น แบบนี้จะโดน อย่างนี้ผมก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ผมคือ heavy เนี่ยเป็นตัวเจ้าปัญหาสุดละคือใช้ยากมาก แรงนะแต่ว่า ใช้โคตรยาก
Moving in quick.
ปาระเบิด พอยไม่พอ ไอ้นี่ standby ไปเลยนะ
I'm repositioning.
ผมมาแอบหลังต้นไม้ไอ้ตัวนี้ผมไม่ยิงแล้ว กลัวเจ็บเยอะ เกมนี้มันชอบ คือมันชอบยืนเอ๋อนะจริงๆ <laughs> คือ โอ้ไม่โดนคิดจะใช้ปืนพกจริงๆระยะนั้นเหรอ ไม่โดน ยังอึดอยู่ยังอึดอยู่ ผมต้องรีบจัดการแล้วโดนแฟง ใครที่เล่นเกม Strategy มาเยอะๆจะรู้ว่าการโดนแฟงเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหวัด แต่ว่าจากระยะนั้นผมว่าไม่ค่อยมีความหมาย ยิงปืนพกโอ้ยไม่โดน โอ้ยโดน เข้าหัวไป30โอ้ย ปืนพกนี่รู้สึก damage มันจะ50จบยังเพ่ มันยืนคิดหรืออะไร คือ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วมันชอบค้างมันน่าจะกำลังยืนคิดอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  มันโดนได้ยังไงวะ โคตรเวอร์เลย โอ้วัด โอเคดีเลิศ ก่อนอื่นเลยไอตัวนั้นน่ะควรตายแล้ว ยิงตัวใกล้ ไอปืนนี้ต้องยิงใกล้ๆ เฮ้ยโอวัตโอ้เช็ด โอเคตายไปหนึ่ง ข้อดีของเฮฟวี่คือมันถึกนะเป็นตัวแท้งที่ดีมาก แล้วไอ้นี่
Insights.
ยังไงฮะ กาดโดนคือแบบว่า <laughs> มันอยู่หลังเสาด้วยกาดโดนมีนะ แต่ว่า โคตร จะ โอ้ไอ้นี่ก็ <laughs> ให้โดนอะไรเนี่ย ผมแอบคิดว่าผมจะโอวัตดีกว่าไหม อีกหนึ่ง ไอ้นี่จะโดนเนี่ย โดนอยู่นัดหนึ่งแต่ ส่วนใหญ่ไปโดนกระจก เดี๋ยวตัวอะไรแอสซอล ผมดูจากวงคร่าวๆแล้วโอกาสโดนน่าจะประมาณ 50% ใช่เลย 50% 50 แล้วไง นี่2ที 50 50 เนี่ย ผมว่า เดี๋ยวนะ ปรับรัศมีก่อน ประมาณนี้
Taking point.
forward ดีกว่า เป็นเทิร์นไป โอ้โห หัวแตก นี่แหละเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากโดนแฟง นิ่งถ้ามอง โอ้โหแต่มันปืนพกนะเว้ยโอกาสยิงโดนมันเท่าไหร่เนี่ย50ถึงไหม โอ้ยโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 จะตายแล้วจะตาย อุ้ยยังทนนะ ไอ้นี่น่าจะแพนิคแล้ว หรือเปล่า เจ็บหนักเลย เลือดไหลเลย แต่มันยิง headshot แบบโดนง่ายมากนี่มันปืนพกหรืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนใช่ไหมผมแอบ โอวอตไปหัวแตกบ้าง
Got hurt, didn't it?
You're gonna get it now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ปืนพกหรือปืนพกหรือปืนใหญ่วะโคตร โคตรดัง ไอ้นี่จะตายแล้ว
My turn.
มีอีกตัว โดนไหมอุ้ย ผมว่าต้องรีบเอาตัวนั้นถอยไหมเร็วที่สุด ถ้ามันไม่ตายเธอเนี่ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยเดี๋ยวนะตายเลยปะเนี่ย ร้อยเลือดไหลตาย ปวดว่ะ เริ่มภารกิจแรกก็ตายเลยอะ
Comms online.
คนเกมนี้
Ready.
ฮะ ไอ้นี่ ขอแล้ว โอ้ยไม่โดน ช่วงแรกที่ยังไม่มี skill เนี่ยเล่นกับ bot ยากเลยเพราะ bot มันแม่นเวอร์ โอ้โหโดนนัดเดียว เจ็บปวดเลย นี่นั่น ที่เรามีเจ็ตจัมป์อยู่ตอน เรายิงใครได้บ้าง จากมุมนี้
Targeting.
ถ้าโดด โอกาสน่าจะประมาณ 25% กับไอ้นั่น ยิงไม่น่าโดนพี่ใหญ่ ปาระเบิดไปอาจจะดีกว่าระเบิดมัน5 เมตร 50แต่ระยะเดินก็สั้นเหลือเกิน เดินมาตรงนี้ดีกว่าเปลี่ยนที่ ตอนนี้เป็น 3v3 นะถ้าผมเดาไม่ผิดมันก็น่าจะเหลือแค่นั้นแหละแต่ว่า โอ้ย ปวดหัวเลย โอเคมันวิ่งทะเลทะล่าเข้ามาเนี่ยมันตายแน่ โอ้ ไอ้สองอันนั้นน่ะตายแน่แต่ อ้าว น่าจะอยู่ใกล้ ถ้ามาใกล้กว่านี้หน่อยผมจะปาระเบิดให้มันตายไปเลย
Repositioning.
โอ้โหไม่ตายด้วย พระเจ้า ไอ้ตัวที่ผมบอกว่าตายแน่ๆนี่คือมันไม่ตายนะแหมยอด
Let's do this. Ready to fire.
แต่เนี่ย ถ้าไม่ ตายก็ อาจจะไม่ตาย แต่อย่างน้อยมันก็เดสนะ ถ้าคนที่สถานะเดสมันจะ action ลดนะถ้าผมจำไม่ ก็แต่มันมีตัวอะไรยิงไอ้นั่นนะไอ้ ผมละเกียด บางทีฟรีเอฟ
On my way.
ไอ้นี่ยืนไอ้นั่นอะไรเนี่ย นี่ดีกว่า ตายแน่โอเคมัน panic
Requesting more enemies.
มัน panic แสดงว่าตัวนั้น turn หน้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
Not a problem.
I'm on the move.
หากอยู่ โอเค มันมีขยับได้แค่ตัวซ้าย
Born again anarchist.
ผมเดาได้เลยมันจะทำอะไรอ๋อเดี๋ยวนั้นมันจะ ฮะ ยิงตัว full cover นะ <laughs> มีความพยายาม <laughs> สุดยอด โอเค เดี๋ยวตอบแทนความพยายามให้ แขนก็แขนไป panic ต่อ
No time to waste.
ผมจะให้นี่มาเก็บของเพื่อนเลย ผมไม่แน่ใจมันต้องเก็บป่ะนะ แต่ว่า หลักๆคือของที่เพื่อนพกมาเนี่ยมัน หล่นผมก็จะเก็บ
Be right there.
นี่ตัวนั้นผมว่าปล่อยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวมันอาจจะตายเอง อาจจะนะ ผมว่าผมจะมาเก็บของ มัน panic ใน turn หน้ามันทำอะไรได้แล้ว โอเค ของเต็ม นั่นน่าจะทำให้ผมเดินได้ช้า แต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะ เผลอๆไอ้นี่มันจะติดเลือดไหลตายเองไหมเนี่ย เหลือ18ไม่ มันไม่ยอมตายด้วยตัวเอง เก็บของ
Comms online.
Receiving loud and clear. Making haste.
เป็นไงซะ
Standing by. Sprinting.
Action point ไม่เหลือใช่ใช่ใช่ การจะเก็บของก็มีหนึ่ง action point โอเค มันเหลือเลือดอีก8ตาย
Here we go.
มันยังเลือดไหลอยู่เนี่ยเลือดไหลอยู่ มันติดเลือดไหลตายเนี่ย ลาก่อย
Ready for action.
I'm here.
เลือดไหลตาย เวลอัพเวลอัพเสียทายจาวาน จาวานไม่น่าตายเลย
Hi there. My name is Athena, and I'd like to thank you on behalf of Synedrion as a whole.
สวัสดีฉันคืออาทิน่าก็ เหมือน
You know, outsiders.
เนื้อหาเหมือนไอ้ตะกี้เป๊ะเลยฉะนั้น
I'm being honest about our flaws because I think, crazily enough, the whole thing works. We've built something remarkable, given everything we've been through, and the Phoenix Project could help us really make a difference on this wretched planet.
อันนี้มันจะให้ รางวัลเรา อะไรนะ โอ้ยหลวงปู่ ผมว่าผมรับแล้วกัน โอเคได้เทคไป150ดีมาก